ขอเจริญสุขสวัสดี
อ่าวัดต่อมานะครับ วัดอุปคุต วัดอุปคุตนี่แต่เดิมอ่าเป็นวัดที่ไม่ไม่รู้ปรากฏการสร้างนะครับ ว่าอยู่ในปีไหนแต่ ตามหลักฐานที่ปรากฏในวัดก็มีการบูรณะครั้งใหญ่ประมาณปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เจ้าคณะ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็อ่ะตอนนั้นไม่ใช่เชียงใหม่ ตอนนี้เป็นมณฑลพายัพ อ่าร่วมกับเจ้าภาพใหญ่คือหลวงอนุสารสุนทร ช่วยกันบูรณะสร้างวิหารแล้วก็เสนาสนะขึ้นใหม่ วัดอุปคุตนั้นตามตำนานไม่มีชื่อตามพระเถระองค์หนึ่งชื่อว่าพระอุปคุต ตำนานมีบอกว่าอ่า มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่นอกเมืองเชียงใหม่ อ่า วันนั้นมันเป็นวันศีลเป็นตรงกับวันพุธพอดี พระอุปคุตได้แปลงกายเป็นสามเณรแล้วออกมาบิณฑบาตตอนเที่ยงคืน พอสองภรรยานั้นสองผัวเมียนั้นได้รับใส่บาตรพระอุปคุตแล้วอานิสงส์แรงมาก จนร่ำรวยเป็นพ่อค้ามีฐานะดีขึ้น ก็เลยสร้างวัดถวายและตั้งชื่อวัดว่าวัดอุปคุตครับ
วัดอุปคุต จะมีการใส่บาตรพระอุปคุตเป็นประจำทุกปี ซึ่งเป็นงานบุญประเพณีที่มีเอกลักษณ์อยู่ที่การใส่บาตรตอนเที่ยงคืนของชาวล้านนาเชื่อว่า หากเดือนใดที่วันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธ ซึ่งเรียกกันว่าวันเพ็ญพุธ หรือเพ็ญวันพุธ พระอุปคุตจะแปลงกายเป็นเณรมาบิณฑบาต ตอนเที่ยงคืน หากใครได้ใส่บาตรพระอุปคุตจะได้รับบุญมาก ร่ำรวยเป็นสิริมงคล และได้รับความคุ้มครองจากพระอุปคุตค่ะ พระอุปคุตหรือพระบัวเข็ม เป็นทั้งผู้ขจัดภัยอันตราย และยังขึ้นชื่อด้านโชคลาภเงินทอง เป็นผู้ให้ลาภผล ความมั่งมี แก่ผู้ที่มากราบสักการะ หลังจากที่ได้ขึ้นไปกราบไหว้พระอุปคุตที่วิหารใหญ่ เมื่อออกมาท่านจะพบกับวิหารเล็กด้านซ้ายมือค่ะ ท่านจะต้องเหยียบกบปูนปั้นก่อนขึ้นบันไดนะคะ ภายในวิหารแห่งนี้มีพระอุปคุตองค์สีทองอร่าม ดูสวยงาม และศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก นอกจากนี้ระฆังที่แขวนเรียงรายกันด้านหน้าของวิหารได้รับมาจากกองละครแต่ละเรื่องที่นำมาถวาย
น้ำ แปดจุดห้า นาโน อัลคาดริงค์ น้ำดื่มโครงสร้างหกเหลี่ยม โมเลกุลขนาดเล็ก เอช ที โอ ทู ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น
เอวังโหนตุ